พรุ่งนี้เขาเปิด test โมไม่หาไอ้นี่อ่ะ
ฮะ
โมไม่หาไอ้นี่อ่ะไอดี test น่ะ
เกมอะไร
RO3 อ่ะพรุ่งนี้เปิด test วันแรก
เพราะผมไม่ได้สนใจขนาดนั้นรอมันเปิดจริงค่อยเล่นก็ได้ เกมมือถือแล็กผมเล่นได้ไม่เกิน3 วันเลิกใช้มันก็หมดเหมือนกันหมด
อ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นเหมือนซัมไอ้ Summoner War มันเล่นยากอ่ะเล่นยากแล้วไม่ค่อยอยากเล่น หัวร้อน วนดันที่ต้องคอยหลบต้องอะไรนู่นนี่มันเยอะอ่ะเหนื่อยเสียเวลา เกมเกมหุ่นยนต์ว่าตามไปเล่นนะ เออมันไอ้นี่ เนื้อเรื่องมันช้า ช้าอืด
skip ไม่ได้เหรอ
ใช่มันต้องรอให้หมดมันต้องเล่นผ่านช่วงแรกก่อนมันน่าจะเล่นง่ายขึ้นเนี่ย แต่ใจมันอยากได้ไอ้เจ๊หงไง
ผมยังไม่มีเลยผมก็ไม่ได้ใช้
เขาบอกว่าไอ้เจ๊หงมันไม่ใช่ตัว meta นะ มันเป็นตัวแค่ พาผ่านเนื้อเรื่องง่ายมันเหมือนกับว่ามันมีโอกาสต่อยครั้งที่สองครั้งที่สามบ่อย
อ๋อ
เออเออมันต่อยห้องเครื่องมันมันทำให้ผ่าน ผมก็คือเกมมือถืออ่ะ ต้องคือเหมือนหลายๆเกมอ่ะคือพอไปด่านที่ผมเล่นนะด่านผ่านด่านอ่ะไปด่านแบบพันเวลอ่ะมันจะผ่านไม่ค่อยไหวมันคือมันต้องเติมอย่างเซย่าเนี่ย โอ้โหผ่านไม่ได้เลย ผ่านแบบต้องมีตัวเฉพาะต้องเปิดให้ได้ตัวนี้ตัวนี้เฉพาะอ่ะ ต้องมีสแปมต้องมีหยุดต้องมีเออต้องมีต้องเติมอ่ะ <laughs> ง่ายๆต้องเติม ก็เลยอยากจะลองเล่นนะเออ แต่อันนี้ไอ้เจผมยังไม่ขี้เกียจ กลัวไปนี่อ่ะมันติดติดยังไงของตะโคก็ไม่รู้โมติดยังไงอ่ะ
อะไรครับติดอะไรเหรอ
ไอ้หุ่นยนต์อ่ะที่ว่าไปต่อไม่ได้ป่ะ
อ๋อผมชิลแล้วผมไปยาวเลยตอนเนี้ย ไหลจนมันตันแล้วตอนเนี้ยมันให้ไปมันบอกว่า ไปพักทำ quest รายวันเล่นก่อนรอก่อนแล้วมันเก็บแรงให้ถึงก่อน ภารกิจมันตันแล้วอะ
เหมือนกับว่า เหมือนกับ rank เหมือนเลเวลหลักมันเวลยังไม่ถึงใช่ปะ
ใช่ไม่มันยังไม่ถึงไอ้แดกไอ้ quest เขาเรียกว่าอะไรไอ้ด่านขั้นต่อไปอะแต่คือผมผ่านได้แล้วไง แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรความสามารถของหุ่นยนต์อะ มันเกินแล้วอะมันตันแล้วตอนนี้มันล้นอะ ฟาร์มของฟาร์มอาวุธใส่อะเอาหาสีทองใส่แน่นๆอ่ะ ต้องใช้ดวงหน่อยแต่ว่าผมไม่เติมไม่ได้เติมมากกว่า ID ตอนแรก ID ผมอะ ID ที่หนึ่งผมก็เล่นไม่ผ่านเพราะว่า แม่งตัวก็โง่อาวุธก็มันไม่ได้อะไรเลย เล่นโคตรยาก <laughs> ผมเลยแบบเขี่ยวแม่งกูเล่นใหม่แม่งเจอ ID ที่สองดวงดีหน่อย ก็เลยเล่นได้ยาวเลย
ไอตัวนั้นที่โมชอบอ่ะ มันไอรู้สึกไอเจ๊หงไอที่ tier list ใช่ป่ะไอเจ๊หงมันอยู่ tier B เลยนะ B D เลยนะแต่มัน
ก็เหรอ
ที่คน นิยมให้เปิดให้ได้เพราะว่ามันไอนี่เองเท่านั้นแหละโอกาสต่อยเบิ้ลต่อย triple อ่ะเออมันมีโอกาสต่อยรัวอยู่แค่นั้นเอง
อืม อ๋อ
แค่นั้นจริง
อ๋อมันเก่งคอนเทนต์เรื่องเฉยๆใช่ไหม
ๆใช่ใช่ถ้าไม่มีตัวเนี้ยมันบางทีเขาบอกว่าเหมือนกับว่ามันอาจจะผ่านด่านยาก แต่ถ้ามีตัวเนี้ยเหมือนกับตัวลาก
อืม
หนึ่งสองสามสี่ เฟซอะไรเนี่ยเฟซ ต้องไป ต้องเปิดเว็บหาอีก อืม เวล ไอ้ GM คุยร่างพรมันก็ ให้มาอ่าน quest เราเองนะ ตอนแรกมันก็ดีอยู่แล้ว นะ ก็ก้อนขนม
อ๋อเมื่อวานไอ้คำโซมิดะมันก็เปิดไป1,500เล่นแล้วไงที่พี่กีวีกับพี่ต้นเปิดกันอะ
อ้าวเหรอ
เหรออ่าไหนไหนไหนลองถามดูดิ
เปิด1,500ละมีทิชชู่ออกไหม พัน ลอง1,500ของ ลอง1,500ออกไป
หลับตาเปิด
นะ เขาเป็นไงบ้างเหมียว เออ 1,500ต้องออกเลย
เนี่ย <coughs>
ไหน
คำสมิดะ
ไหน
ได้แค่ชั่วโคชั่วเมีย ชั่วเมีย
โอ้1,500ได้สามอันแบบโอ้โห <laughs> เออมันปรับเรทหรือว่า <laughs> มันปรับอะไรเนี่ย โอ้พัน ใช่ โอ้โห
MC4
จอดคอ อ่า น่าดูฟรี ลองนะลองนะ โมโมโมอยู่เปล่า
จ๋า
ไอ้ตู้ขี้มันอยู่ตรงไหน
ไม่เรียกอะไรหรือ
ไอ้ไอ้พร พร พรตอนมืดอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ซ้ายป่ะซ้ายป่ะ
ใช่อยู่ซ้ายซ้ายล่าง
ซ้ายล่างเลยเหรอ
มันพี่ต้องเข้าไปพรมืดก่อนใช่ไหมเข้าเป็นเปล่า
อ่ะ เป็น
อ่าเข้าเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ประมาณซ้ายล่างอ่ะเดินไปทางซ้ายล่าง
ทำไม พากันไปฟาร์ม map ใหม่กันหมดตอนนี้
ไม่เจอเลยโหตาไม่ดี หาถ้าทำไป หาไม่จริงไม่เจอ
ยัง ยังยัง
ซุปโนนะ
เวลอะไรแล้วซุปโนอ่ะ โอ้ เวลน้อยแล้ว
เอาลง นี่ไงเอาตัวนี้ก็ลงดันดันดำได้อยู่รัวขนาดนี้
ว่าจะเอาไปตี้ด้วยอยู่ไปดูดเอาไว้พอแต่ เวลสัก175นี่ก็ พอแล้วซุป ไม่ต้องเล่น เวลเยอะดอกพอแต่ไปไว้สติล เซ็งๆก็ไปสติลบลู ขยันขยันก็ไปฟาร์ม
อันนั้นมันพี่ไงสุลต่านกีวีเขาทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้
โอ้ยเขาไม่ใช่สายฟาร์มเนาะเขาสาย
ไม่ได้เสียหลักหมื่นหลักแสนให้พี่กีวี เดี๋ยวมาเดี๋ยว กีวีแล้วไปเดี๋ยว
<chuckles> ไอ้นั่นแหละคุณ ใช่ใช่ครับดีกว่า ไวกว่า ใช่ ดีกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวมานะไปข้างนอก เดี๋ยวมานะ